RMF หรือกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ ถือเป็นทางเลือกในการลงทุนรับสิทธิลดหย่อนภาษี พ่วงการลงทุนเพื่อรับวัยเกษียณอย่างมั่งคั่ง ผ่านการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้น ถัวเฉลี่ยความเสี่ยงด้วยระยะเวลา ด้วยอัตราผลตอบแทน 10-20%ต่อปี ที่ชนะอัตราเงินเฟ้อ แต่เมื่อตัดสินใจลงทุนจำเป็นต้องจัดสัดส่วนให้เหมาะสมกับพอร์ตการลงทุนประจำปีของแต่ละท่านด้วยครับ
สำหรับนักลงทุนที่มีระยะเวลาการลงทุนที่ยาวนานนะครับพูดง่ายคืออายุยังไม่มากเท่าไหร่นะครับยังไม่เกิน
ค่ะ
50เนี่ยก็จะลงทุนในส่วนนี้ได้ในสัดส่วนที่เยอะหน่อยนะครับก็อาจจะได้ถึง
ค่ะ
50% หรือมากกว่า 50% ของพอร์ตทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนนักลงทุนที่มีระยะเวลาการลงทุนที่น้อยลงมาเนี่ยสัดส่วนที่ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็น่าจะ ลดหย่อนตามระยะเวลาการลงทุนที่เราเหลือ
ค่ะ
นะครับก็น่าจะเป็นการจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับภาวะการลงทุนเช่นนี้เพราะว่าในส่วนของ RMF เองเนี่ยผมเรียนอยากให้นักลงทุนมองว่าการโยกย้ายไปมาเนี่ยบางทีถ้าเราทำผิดจังหวะเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
ทำให้ภาพโดยรวมของความมั่งคั่งที่เราอุตส่าห์สะสมมาเนี่ยมันอาจจะเสียหายไปได้งั้นหลักของการลงทุนง่ายๆก็คือใช้วิธีการกระจายความเสี่ยง
อืม ค่ะ
สำหรับกองทุนที่น่าสนใจรับการลงทุนที่ออกมาใหม่ รับทิศทางเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวทั้งในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือมองหาโอกาสทำจังหวะสร้างกำไรในตลาดหุ้นไทยที่ผันผวน อาทิกองทุน CIMB Principal หุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ ที่สร้างผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 12.14% กองทุนเปิด Tisco US Equity เพื่อการเลี้ยงชีพ สร้างโอกาสรับผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนี S&P 500 หรือเลือกรับอานิสงส์จาก Abenomics กองทุนเปิด Tisco Japan Equity เพื่อการเลี้ยงชีพ จะเน้นการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน Nikkei 225 Exchange Trade Fund หรืออาจสนใจลงทุนรับเกษียณ แต่สามารถเก็บดอกผลรายทาง ผ่านกองทุนเปิดกรุงไทย High Dividend เพื่อการเลี้ยงชีพ ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยครับ